อาจที่จะเสียทั้งคู่นะครับโอ้โหล่าสุดนะสถานการณ์ของเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็จอร์จินโญ่เนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนะครับในขณะที่เชลซีนับเลงกองกลางตัวรับจากเบนฟิก้า
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.
รายข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับโอ้โหล่าสุดนะอัปเดตผ่านทางคอปออฟไซด์นะครับถึงเรื่องสถานการณ์ของเอ็นโกโลกองเต้เขาบอกว่าได้รับแจ้งมาว่ายังไม่มีความคืบหน้านะระหว่างเอ็นโกโลกองเต้กับสโมสรอื่นแต่ว่าเขามีความสุขที่ลอนดอนนะครับแต่การเจรจากับเชลซีเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับดังนั้นนะเขามีโอกาสที่ย้ายออกจากเชลซีแบบไม่มีค่าตัวอย่างจริงจังในปีหน้านะครับส่วนนักฝั่งบาร์ซ่าเองได้รับแจ้งถึงความเป็นไปได้นะที่จะฟรีเอเย่นมาโดยตลอดซึ่งในนั้นก็มีกองเต้ด้วยนะแต่ไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาส่วนสายข่าวของไซมอนฟิลิปนะแหล่งข่าวบอกว่าทั้งจอร์จินโญ่แล้วก็กองเต้นะต้องการรอถึงเดือนมกราคมและจะรอดูว่าข้อเสนอที่พวกเขามีอยู่บนโต๊ะหรือว่าไม่มีนะครับเอเย่นของพวกเขานั้นได้มีการเจรจากับรายสโมสรนะครับอย่างบาร์เซโลนายูเวนตุสนะครับให้ความสนใจทั้งคู่ด้วยเช่นกันเชลซีเองนั้นต้องการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์คนใหม่1คนหรือว่าอาจจะ2คนในเดือนมกรานะครับได้รับรู้ถึงตำแหน่งที่เป็นปัญหาของทีมดีนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะเราอาจจะได้เสียกองเต้หรือว่าจอร์จินโญ่แบบฟรีเอเย่นจริงๆนะครับและวันนี้เองนั้นก็มีข่าวแบบสดๆร้อนๆนะจากสปอร์ตเพิ่มมานะเขาบอกว่าเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลนะเป็น2สโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ได้มีการติดต่อกับเอนโซเฟอร์นันเดสนะจากเบนฟิก้าซึ่งคนนี้ก็เล่นเป็นกองกลางตัวรับนะครับซึ่งตอนนี้นะเขามีราคานะโอ้โหสูงมากกว่า50ล้านยูโรนะครับซึ่งข่าวนี้นะก็ถือว่าต้องกรองนิดนึงนะผมเลยตีน้ำหนักไปทางลือก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ต้องตามมันต่อนะว่าจะจบอย่างไรสำหรับดีลนี้นะครับต้องรอดูว่าจะมีสื่อใหญ่หรือว่านักข่าวสายเชลซีนะเล่นข่าวนี้หรือไม่นะครับสำหรับแฟนเชลซีนะคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับแฟนเชลซีร่วมโดเนทหรือว่าสมัครสมาชิกนะเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ